เฮ้ยต่อนายเคยมีเซ็กกับใครปะวะ
เฮ้ยเรื่องแบบนี้ใครจะบอกกันวะ
เออสักหน่อยนะ
อ่าได้ได้ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งว่ะ
ตอนไหนวะ
ไม่กี่วันนี้เอง
อ๋อ เล่าให้ฟังหน่อยสิ
อืมไม่ดีกว่างั้นนายมาจีบคนชื่อดาวแข่งเราเปล่า
ดาวไหนอะ
ดาวโรงเรียนไง
คนที่เดินขึ้นบันไดไปเมื่อกี้นะ
คนนั้นเลยใช่เลย
อ๋อ งั้นเราว่านายพกถุงยางไว้ดีกว่าวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรว่ะ
นา
เกรงใจ
สักหน่อย
เฮ้ยบอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวเราขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ
ตามสบาย
ถุงยงถุงยางอะไรวะ ไร้สาระดูถูกเราได้ไง คอยดูนะต้องเผด็จศึกน้องดาวก่อนไอเบนให้ได้ สี่เก้า ห้าสิบ
เฮ้ยทำไมนายเป็นจังวะ
เออก็เราฟิตอยู่แล้วนายจะแข่งกับเราเปล่า
ไม่เอาดีกว่าวะ แค่แข่งเรื่องดาวเราก็พอแล้ว เดี๋ยวเจอเลยว่าใครจะชนะ
ส่ง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสวยสวยเอาเลย
ทำไมวันนี้เหนื่อยจังเลยวะ
จะมาให้เหนื่อยได้ไงขี้แพ้อย่างนายจะเอาอะไรมาสู้ก็ได้นับภาษาอะไรจะมาแข่งจีบน้องดาวกับเรา
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารดิวะ กีฬาอื่นยังมีอีกเยอะ ไม่แน่พรุ่งนี้นายอาจจะแพ้เราก็ได้
อ่า
ไม่ใช่ ทำท่ากิน
เฮ้ยอ่อนว่ะสงสัยน้องดาวคงเป็นของเราซะแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอวะ ไม่แน่พรุ่งนี้เราอาจจะชนะก็ได้
พรุ่งนี้อีกเหรอ
เออเด้ รอดู
เออได้
มา แล้ววันเนี้ยมาเจอหมอคอยกับเรา รับรองเราชนะแน่
โอ้ได้แข่งอะไรก็แพ้เราไม่ต้องทำเป็นคุย
รอดู
ได้
อ่อน ก็แค่เกมนี้เกมเดียวเหรอวะ
อ้าวเฮ้ยไอต่อว่าไง
อ่ะมีอะไรวะ
โอ้ช่วยดิเนี่ยแม่งแพ้อีกแล้วไม่มีใครล้มได้อะคนเนี้ย
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกเองนะ
เออ เดี๋ยวพี่ต่อผมพี่ต่อผมมาโจ่ย อะไรมากมายอ่ะฮะ จับจับจับได้โอ้โห
มา
พร้อมไหมครับผม ตะโกนพร้อมไหม
พร้อม
ไป จับจับจับเลย เร็วดิเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอ้ย
อ๋อ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วดิ โอ้ยแพ้อีกแล้ว
อ่อนว่าบอกแล้วต้องชนะโถ ไง
แค่เกมเดียวเหรอวะ
ใช่แพ้อีกแล้วเหรอ โมใช้ตลอดเลยมึงอ่ะ แพ้คนเดียวมึงอ่ะ
เฮ้ยแกดูผู้ชายกลุ่มนั้นดิมีคนที่เราแอบชอบด้วย คนไหนวะแก ไม่บอกอ่ะ
เฮ้ยเฟิร์นเรามีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ
นาดาวเราให้
ไม่อ่ะเราไม่ได้ชอบนายเรามีคนที่เราชอบอยู่แล้ว เอ๊ะทำไมหนังสือตรงนี้ไม่มีเลยนะ
หานี่อยู่หรือเปล่า
เอ๊ะเธอรู้ได้ไงอ่ะว่าเราหาเล่มนี้อยู่
ก็คนที่มากับเธออยู่บ้านใกล้เราแล้วยังบอกอีกว่าดาวแอบชอบเราอะ
ต่อจับมือเราทำไมอ่ะ
อ๋อเรามีอะไรจะบอกเราแอบชอบดาวมานานแล้ว
เราก็มีอะไรจะบอกเหมือนกันเราก็ชอบต่อมานานแล้วเหมือนกัน
อืม เรามีการบ้านแต่งนิทานใช่ไหม
ใช่
งั้นวันนี้บ้านเราว่างไปแต่งที่บ้านเราสิเดี๋ยวเราช่วย
โอเคตกลง งั้นเดี๋ยวเย็นๆเราเจอกันนะ
ทำไมเราเป็นแบบนี้นะ ทั้งเหนื่อยง่ายและอาเจียน
จริงๆเราก็ต้องขอโทษนายว่ะที่เราใส่ยาในขวดน้ำนายทุกครั้งที่เรามาออกกำลังกายด้วยกัน แล้วเราขอโทษนายจริงๆว่ะ งั้นเรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ จับมือสองน้อง
แต่เราก็ยังกังวลอยู่ดี เพราะครั้งแรกเราไม่ได้ป้องกัน
เออ เพื่อนนายกังวลอะไรอ่ะ นายก็ลองโทรไปที่หนึ่งหกสามสิ เขาอาจจะบอกได้ทุกอย่างที่นายต้องการถามเขาก็ได้ เรากลับบ้านเถอะไป